ทำสวนยุคใหม่ สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆผู้รักในการทำการเกษตร วันนี้ผมจะมาทาหน้ายางด้วยยาวอนเดอร์เนี่ยครับ เขาว่ามันเป็นยาฆ่าเชื้อรานะ เขาว่าทาแล้วยางจะมีอะไรสภาพที่ดีขึ้นนะจากการติดเชื้อรา แล้วน้ำยางจะออกเยอะขึ้น แต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่ผมพอใจนะ เท่าที่จะก่อนทา เดี๋ยวผมจะทาดูว่ามันจะเป็นยังไง เขาแนะนำมาว่ามันดี เพิ่งหายจากอาการเท้าแพลงอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเดินทาไปได้เยอะเท่าไหร่ แต่มันก็ใกล้จะค่ำแล้วครับ เดี๋ยวจะลองทาดู มาคนเดียวด้วยแหละวันนี้ที่สวน ไม่รู้ว่ายาง 1,800 ต้นเนี่ย ผมจะเดินทาเองได้ไหม ได้ครบไหม มาลองดูกัน ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ ใกล้จะค่ำแล้วอะ 5 โมงพอดี ประมาณ 6 โมงกว่า พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว ผมไม่ได้เอารองเท้าบูทมาซะด้วยสิ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้ามันหมดแสงผมก็จะเลิกทำ แฟนผมช่วงนี้กรีดยางคนเดียว แกกรีดอยู่สวนใกล้ๆนะ ห่างไปอีกประมาณ 3-4 โล แล้วผมมาลองทายาตัวนี้ดู จ้างให้คนมาทาแล้วล่ะ แต่ว่าเขาไม่ว่างครับ ก็เลยมาทาเอง รอก่อน ว่าจะได้ผลยังไง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูหลังจากผ่านไปประมาณ 2-3 วันก็เห็นผลนะ ยาพวกเนี้ย คนที่เขาใช้ก่อนหน้านั้นเขาว่ามันดีครับ รามันหายไป สภาพต้นยางก็ดีขึ้น หน้ายางดีขึ้น อันนั้นคนที่เขาแนะนำนะว่ามันโอเค เดี๋ยวเราได้รู้กันครับ ในระหว่างนี้ผมก็จะเดินทาตามที่ผมทำได้ ข้อเท้าเพิ่งหายยังเดินได้ไม่เร็วเท่าไหร่ เดินแบบเป๋ๆนี่แหละ จากนี้ไปจะทาเป็นแถว เมื่อกี้เดินผ่านมา เลยต้นใหม่ไปก็ทาไปหมดแหละ 3-4 วันก่อนหน้านี้ ตอนข้อเท้าผมแพลงมันบวม ผมนึกว่าผมจะไม่หายแล้วนะ กลัวกลับมาเดินไม่ได้ แต่นี่ดีขึ้นมากแล้ว ผมไปหาหมอที่โรงพยาบาล รพ.สต. คุณหมอก็จัดยาที่ดีนะ ผมกินแล้วหาย แป๊บเดียวหายอะ ดีขึ้นมากเลย ที่แรกว่าจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลหรือหาหมอคลินิก เปลี่ยนใจไปที่ รพ.สต. อาการดีขึ้นแทบจะหายเลยนะครับ เลยไม่ได้ไปคลินิกหรือโรงพยาบาลเลย ต้องขอบคุณคุณหมอที่ รพ.สต. มาก ขนาดมาเนี่ยผมยังลืมเอารองเท้าบูทมาเลยนะ มาด้วยชุดธรรมดา แต่ว่าหลังจากนี้ผมพอมีเวลาจะทำคลิปแล้วล่ะครับ แต่ว่าช่องของผมน่าจะทำทุกอย่างนะ นอกจากทำกิจกรรมทางการเกษตร สายเทคผมก็ทำครับ ผมกะว่าจะทำอยู่ เกมผมก็เล่นนะ <laughs> เป็นทั้งสายเล่นเกม สายเทค สายทำการเกษตร ทำทุกอย่างที่เราอยากทำเนาะ มันสนุกดี ไม่มีใครห้าม มันก็เป็นของที่เราหามาได้เองเนาะ แล้วก็ยางก็กรีดเองสองส่วนครับ กะว่าจะยังไม่รับลูกน้อง เดี๋ยวให้ได้รายได้พอประมาณแล้วลงตัวสบายขึ้นกว่านี้หน่อย จะรับอยู่ ผมใช้เวลาทายาเสร็จประมาณเกือบ 2 ทุ่มครับ เดินแบบไม่มีรองเท้าบูทแบบกะเผลกกะเผลกนี่แหละ เป็นอะไรที่สนุกมาก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ